สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5 มกราคมนะครับก็จะมาสรุปผลบอลในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นหรือว่ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดมาตามลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับในกลุ่มเราเป็นกลุ่มฟรีนะครับแล้วก็มีการแจกทีเด็ดกันทุกวันนะครับอย่าลืมตามเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับก็เผื่อที่จะเป็นแนวทางได้นะครับเอาละครับไปเริ่มกันที่ผลบอลพรีเมียร์ลีกนะครับสเปอร์เปิดบ้านพ่ายกับนิวคาสเซิล 1-2 นะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตัน 1-0 แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 นะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอกับเชลซี 1-1 นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ด 4-1 นะครับเบรนท์ฟอร์ดบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 5-0 ไบรตันเปิดรังเสมอกับอาร์เซนอลด้วยสกอร์ 1-1 นะครับต่อมาก็เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเวเนเซียเปิดบ้านเสมอกับเอมโปลี 1-1 ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านพ่ายกับนาโปลี 0-3 นะครับเวโรนาเปิดบ้านเสมอกับอูดิเซ่แบบไร้สกอร์ 0-0 นะครับส่วนฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแซงเอเตียนเปิดบ้านเอาชนะแรง 3-1 นะครับลิวเปิดบ้านเสมอกับน้อง 1-1 นะครับแล้วก็ลียงเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมงเปเลเย่ 1-0 นะครับนี่ก็คือผลบอลของ3ลีกใหญ่ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผลประกอบการเป็นยังไงบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ป๋าต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ